มาครับผมนะฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า
มาเรวิสารครับ
ครับผม
<laughs> ก็เห็นมันเป็นมาเรวิสารอ่ะ
Kamen Rider Super Climax นั่นเองนะฮะหลังจากที่ไม่ได้เล่นกันมาอย่างยาวนานนั่นเองนะครับ
ครับ ประมาณสิบแปดปีนะครับ
สิบแปด ปีแห่งความหลังกันเลยทีเดียวเชียววันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันเองนั่นเองนะเจงนี่เองนี่เองนี่โอเคโอเค
เยอะไปเยอะไป ซึ่งปัจจุบันนะครับ
อ่ะในปัจจุบันทำไมครับน้องเบนซ์
ในปัจจุบันนะครับมาร์สไรเดอร์นะก็ไปถึงมาร์สไรเดอร์ จี โอ แล้วนั่นเองครับนะซึ่งผมเลยนะครับว่ามาร์สไรเดอร์ จี โอ นี่ ผมไม่เคยดูนะครับ แต่ว่าก็รู้ข่าวสารนะฮะว่ามาร์สไรเดอร์ จี โอ นะครับได้
อ่ะฮะ
ต่อสู้กับ Kamen Rider Decade นะครับที่เปลี่ยนเข็มขัดจากสีขาวเป็นสีชมพูครับ
อ่ะฮะ
ทำให้ดีเคดเนี่ยแปลงร่างเป็นพวก double ถึง จี โอ ได้เลยทีเดียวนะครับซึ่งสุดยอดมากคือยังไม่ได้ดูเลยนะ
ครับผม อ่าแต่ว่าคือรู้เรื่องราวมาก่อนแล้ว
ครับ ก็คืออ่าจากเข็มขัดมันสีชมพูมันตั้งชื่อว่า Neo Neo Decade Driver
อ่ะฮะ
แม่งคนญี่ปุ่นนี่คือจะเพิ่มจะแบบจะเปลี่ยนร่างอะไรก็ต้องมี Neo ไว้ก่อนนะฮะ
นะฮะหมายถึง Neo Japan
ไม่ใช่ไม่ใช่ละอันนั้นมันอินาซุมะอิเรโก
<laughs> โอเคฮะตอนนี้ผมอยากจะเล่นตัวนี้มากเลยนะฮะ
นะฮะ
Mask Rider Ryu Kri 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 ก็คือ
ริวคิ
Black Ryuki หรือว่าเรียกกันว่า
ดักริวคิหรือเปล่า
โอ้ไม่ใช่เรียกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละฮะแต่แต่ผมลืมแล้ว
กรรม
อ่าแล้วก็คนที่ผมจะต้องต่อสู้ด้วยนั่นก็คืออยู่นอกเหนือจากริวครินั่นก็คือริวครินั่นเอง
อะไร
อะไรไม่ใช่อันนี้คือเรียกเพื่อนนั่นเองนะฮะว่าจะเอาใคร
เพื่อนก็เอา
แต่ผมน่าจะเอาอาชานะฮะ
นั่นชื่ออาชา
ไม่ใช่ มาร์สไรเดอร์ มันเลย
ดัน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 
ไอ้ไอ้อย่าลืม กุชาไอ้ไม่ใช่ไอ้อะไรวะ
มูลาดเอ้ย
มูหลาดบ้าเลย
มูชามูชา
มาร์สไรเดอร์งูเนี่ย อาจาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะผมลืมเออโอจาไอ้บ้า
โอจา ไอ้บ้าเอ้ยอาจามาจากไหนวะ
อาจจะมาเลยกันเลยทีเดียวแล้วก็ต่อสู้กับมาร์สไรเดอร์คูคา
อันนี้มันเป็นมาไรเดอร์ที่มีในดีเคดด้วยนะ
อ่า
มันจะมันจะมันมันไม่เป็นมันไม่ใช่เป็นมาไรเดอร์แต่ว่าในเรื่องดีเคดมันแบบมันสวมเกราะเลยอะ
เออครับผมอันนี้อยู่ในมาร์สไรเดอร์อากิโตะนั่นเองนะครับเมื่อกี้พูดผิดคูก้าเฉยเลยไม่ใช่นะครับอยู่ในมาร์สไรเดอร์อากิโตะเอาแบบร่างโหดมาเลยมาจังหวะนี้
จังหวะนู้น
จะสามารถต่อสู้กับผมซึ่งเป็นมาร์สไรเดอร์ริวคิผู้ที่เหลือรอดอ่า survival นะฮะที่ต่อสู้กันมาทั้งสิบสามคนนี้จะเอาชนะได้หรือเปล่าโอเค
เยอะไปเยอะไปสิบสามคน
ก็ทั้งสิบสามคนจริงๆแต่ว่าเนี่ยอ่าทั้งสองคนนี้อยู่ในหนึ่งในสิบสาม
อ๋อ
ไม่รู้อะไรนี่ผมเริ่มพูดแบบ
เออ
งงงิงงงงิงงงะโบ๊ะบ้ากันเลยทีเดียวเชียวโอ้หันเหมือนกันเลย
หัวเราะจะพองขนาดนี้
เออโอ้โหท่าเดียวกันด้วยไอ้บ้า
เฮ้ย
เฮ้อ
เราก็ไม่เหมือนกันอะ
เอออันนี้ไม่เหมือนกันนี่หว่าแต่ไออากิโตะนี่เหมือนกันเปียบเลย มาคุณตำรวจกับอากิตุ
อากิโตะ
อ้าวกำตัวไหนก่อนก็ได้นะฮะจังหวะนู้น
จังหวะนี้
ยืยอีอีเอามาเอามาอืม
โอ้โห ใส่ก่อนใส่ก่อนได้เปรียบ
ใส่ก่อนได้เปรียบไอ้น้องใส่ก่อนได้เปรียบ
ใส่ก่อนได้เปรียบเลยนะเชอรี่
ไอ้จ้า
โอ้โห
อ้อโอ้เอ้ยอากิโตะมาจากไหนเนี่ยโอ้บอสติเบิงแมนออีอีอีอ
อือนี่คือ อะไร อะไรจะพูดภาษาอีสานยังไง
ี อีสานเฟย เลิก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 กัดเลิกกัดเอ้ยบอกหน่อยดิ
จะสกิดยัง
อืมสิเกเฮ็ดจังละจ้า
จะเครียดทำไม
อ๋อกดโอนั่นเอง อืมกดโอก็ยังต่อยไอ้บ้าเอ้ยแทนที่จะแบบกดสามเหลี่ยมนี่กระโดดใช่ไหมเออเออ
มันเล่นเป็นทำไมเราเล่นไม่เป็นว่าขนาดเราดูยังเล่นไม่เป็นเลย
พอจับ อีอ
โอ้สุดยอดจริงครับ
ี จัดมายูเนมิโมโกเม
ไอ้ทำไมมันตัวตัวเล็กลงวะ
โดโกจูชิชิมูโตเม
ไอ้ทำไมมันตัวเล็กลงอ่ะ
คินิจูกิตู
อันนี้ก็ร้องเพลงเดียวเลย
จ้า ตัวเล็กลงเหรอเนี่ยดูตัวเล็กลงไม่คือภาพมันขยายขึ้นไงเพราะว่าเราเรียกตัวตัวประกอบมานั่นเองนะฮะคือไอ้ดำ
อ๋อ กำไปว่าเขาอีก
เฮ้ยย่อเฮ้ยย่อเฮ้ยย่อโอจามาแล้ว
โอจ้า
โอ๊ยเฮ้ยโกงมาเรียกเพื่อนไอ้บ้า
ก็เรียกบ้างสิ
เฮ้ยย่อ
โอ้โหถ้าเกิดจะแค่จะแค่เร็วขนาดนี้
ความเร็วมันต่างกันไอ้น้องอือเอาสิ อือ
จ้าจ้าจ้า
อ้าวกำเวลาหมด
หมดเวลา
แล้วผมแพ้ด้วยนะมันเอ้ยชนะว่ะ ไม่รู้อะไรเนี่ย
มาด่านที่สองครับผม
จัดมายูแมมิโมโกเมอ
อ่านแล้วเกลียดเพลงจีริงๆเลยยูไม่อะไรเนี่ย
มาฮึดย่อ
ยูไม่ว่าชโดเทเอโด
อืม ฮึด ถ้าไม่ตายอันไหนกันก็ บอกกันด้วยอืมอืม จัดมาไฮสแม็ก
เออสุดยอดเลยทีเดียว
อ้าวกำ
อะไร อะไรนักหนา
มาโอ้โหเกาะมังกรเอามาทำไมเนี่ยฮึดย่อย่อย่อเฮ้ยย่ออืมตายไปซะไอ้หน้าประจวดเอ้ยเกาะมันช่วยให้ความสวยงามเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ
โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่เลยเชอรี่ เกาะมันช่วยอะไรวะ โอเคไม่ได้ช่วยอะไรการโจมตีใช่ไหม
ไม่ช่วย นี่ดาบมาเหมือนเดิมฮึดย่อย่อย่อ
อีกขึ้นเลยนะคะ
เดี๋ยวแกก็ต้องตายแล้วไอ้หน้าประจวดเอ้ย ตายไปสิ
ตายไปซะ
อี อี เค โอ
โอเค
เรียบร้อยฮะกระจอกงอกง่อยเหลือเกินไม่ต้องใช้ทำให้ตายกันเลยทีเดียวเชียวเชียวเชียว เฮ้ย
ได้ไหม
ต่อมากันเลยนะฮะกับน้องเบนซ์นั่นเองนะฮะน้องเบนซ์จากตัวอะไรเอ่ย
มีมีจีโอไหมเอาไม่มีลืมไปมันภาคเก่า มันจะแลกเอ้ยจะแลกว่ะจะเรียกเป็นมาร์ไรเดอร์โอ๊ต X หรือ O X หรือ O กดตรงๆ กดตรง X หรือ O กำ กำกดผิด กดผิดอ่ะ
อ่าก็กดอีกทีเลยเบน
นี่อะไรนี่พยะไปละ
สู้ได้สองคนแต่ว่ามันต้องเชื่อม Wi-Fi เบน
โอเค
ครับ
อีกกืออีกกือเลยใช่ไหม
ยูมามิโมโกเม
เอาตัวอะไรดู
อะไรดี
คาเมนไรเดอร์ที่ผมชอบนะครับก็คือดีเคไฟแล้วก็โอ๊ตนี่แหละเอาโอ๊ตดีกว่า
อ่ามามาสเตอร์โอ๊ตกันเลย
เอ้ยไม่เอาละ
เอา
เอาดับเบิลดีกว่าเอ้ไม่ได้เล่นดับเบิลตั้งนาน
อ่ามาสเตอร์ดับเบิลนั่นเองนะฮะเมื่อกี้ผมใช้ท่าไม่ตายไม่ได้แปลว่าผมต้องเลือกเลือกเรียกเพื่อนแน่ๆเลยมันก็เลยแบบใช้ท่าไม่ตายไม่ได้
ร่างนี้ผมชอบมาก
คือมาลื้อฟื้นนะฮะจำไม่ได้จริงๆเล่นมาสิบกว่า part แล้วแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะฮะแล้วเพิ่งกลับมาเล่นอีก
อันนี้เลือกร่างแปลงใช่ไหม
ใช่
อืมร่างที่ผมชอบนี่ผมชอบอันนี้มาก
เท่ว่ะ
นี่ชอบอันนี้อ่ะไหนวะ ชีตเอ้ยชีตว่ะฮีทฮีทเมทัล อ่าเมเถื่อนเมเถื่อนมันเถื่อนนะแล้วก็เอาคาเมนไรเดอร์โอสนะครับเป็น คู่หูคู่กายนะครับ อ่าโอสเรา อ่ะ โอสนี่มันเลือกร่างแปลงไม่ได้ใช่ปะ อ่ะเชอรี่
อ่า
เลือกร่างแปลงไม่ได้ว่ะ ทำเถอะ
ลองดูเลยฮะ
อ๋อเอานี่เป็นการเหรียญเป็นเหรียญ
อ่า อ่าเปลี่ยนเป็นเหรียญก็คือ
คอมโบตะกายตะกริบะสักอย่างนี้อันนี้ทัตุรท่าซาโกโซเอ้ามีแค่นี้เองวะ แล้วคอมโบไอ ไอแม่น้ำอะไรนั้นหายไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันลองเลื่อนไปทางด้านซ้ายขวาฟิ
ฮะ อ๋อนี่ไงทาจิโด
เออกระบ้าเอ้ยไม่ยอมเลื่อนไอ้กระจอก
อันนี้โอเค เหมือนกันเนาะ
อือฮึ
เอาคอมโบไดโนเสาร์หายด้วยนะ
อ้าวกำ
อ่ะร่างนี้ดีกว่าโอเค
อะไรไม่รู้มุ้งยิงงุ้งยิง อ่าก็แปลงร่างได้เท่านี้
มา
โอเค
ด่านด่านด่าน
ดับเบิลสู้กับโอ๊ตนั่นเองนะจ๊ะมาดูกันซิว่าใครจะไปใครจะอยู่
ใครจะอยู่ใครจะไปก็ดีกว่านะฮะอ่ะด่านน้ำตกเลยดีกว่า เพื่อความ เท่นะครับ อือหือ มา ฉันคือคาเมนไรเดอร์ดับเบิล
อ๋อฮะ
ฉันน่ะคาเมนไรเดอร์โอสนะ ไม่ อ๋อนี่มันเปลี่ยน memory ได้ใช่ไหม memory ใส่กดไม่ได้เปรียบเลย
ใส่ก่อนได้เปรียบ
มันมีปุ่มอะไรปุ่มอะไรบ้างวะอ๋อนี่กระโดด วิชุอี
อืม
อือ ทำอะไรวะอ๋อ
ทำอะไรวะ
ใช้ท่าไม่ตายแล้วใช้ไงอ่ะ
โอ้โห
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมาถึงก็เอ้าอะไรเนี่ย
เอา เอา
เอ้าโดนเลยเบน
เอาไปแล้ว
โดนโอ๊ตต่อย เอ้ยอะไร
มันพื้วะพันพื้
มันพื้วะ
พันพื้
เอ้ย
พันพื้
เออ
กดผิดปุ่มมาไปกดโอ้โห
เอ้าโดนเลย
ร่างนี้เขาสุดยอดโอ้โหไม่ใช่เหรียญใช่เหรียญคอมโบอื่นด้วยโอ้โหสุดยอด
ตายแน่ตายแน่ไอ้หวังตายแน่เฮ้อ
เออตาย เค โอ
ตายเลยฮะโดนมาร์สไรเดอร์โอสจัดการไปนะเห็นนะฮะเอากลับร่างเฉยเลย
อ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
มันใช้ทำไม่ตายยังไงอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่น่าจะสี่เหลี่ยม X ละมั้งถ้าจำบ่ผิดนะ
จำไม่ผิด
อืมแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นภาคของ พี เอส ทู หรือเปล่าอันนี้ภาค พี เอส พี คือแต่ละภาคกันมันไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะฮะถ้าทุกคนรู้นะฮะว่าถ้าไม่ตายกดยังไงก็บอกเลยนะฮะ
เอ้ยเอ้ยใจเย็น
เอ้ย เฮ้ย
ใครน่าล่ะใครน่าล่ะ
เออใครน่าล่ะ
คี โอ
นี่มันช่างกระจอกงอกง่อยเสื้อจริงๆเลยอ่ะ
จบแล้วหรือไง เปลี่ยนเหรียญยังไงวะอ๋อนี่เปลี่ยนเป็นร่างอื่นใช่ไหมเปลี่ยนพืชนี่จะใช้ลูน่าทริกเกอร์
กด O กด O ฮึบ
มาโอ้คนไทยลูน่าทริกเกอร์มา
อีอีมีปืนแต่ต่อยงงไหมล่ะงงไหมล่ะ
ใส่
ใส่ต่อหน้าให้ดูเลยใส่ต่อหน้าให้ดูเลย
โอ้โหมันมันใช้คอมโบมันใช้
ปิ้ว
ปุ้ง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 
ยิงกันเลย
ปุ้ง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 
เอาซะเพื่อนทำอะไรไม่ได้เลย เอาหลบหลบหลบ
หลบเหรอ มัน มันลืมอ่ะ
เออเออกดมั่วไง อย่าบอกว่าไม่ได้กดมั่ว
ไม่กดมั่ว ปุ้ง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 เป็น แลมโบกินี่เลยปุ้งปุ้ง
ทำไมวะ
ปุ้งปุ้งมันเร็วไง มาอะไรเนี่ย Climax Time
เนี่ยถ้าไม่ตายถ้าไม่ตาย
เออพูดเหรอ
น่าจะกด โอ เอ็กซ์ ดิ โอ เอ็กซ์
พร้อมกันเหรอ
เออ
กำ
หรือว่าเออ X สี่เหลี่ยม อะไรวะ สามเหลี่ยม O
ทุเรศ
ไม่มีอะไรดีสักอันเลย
ช่างมันเถอะ ตายซะ
เออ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 ไม่ตายเลยว่ะ
อีกลึกไงฮะฮะยิงยิงทางอื่นแต่ว่าเข้าอ่ะ เค โอ อะไรอ่ะจบง่ายๆแล้วเหร
กระจอกเสียจริงใช่ไหม หันมามองสักนิดตายยังวะ
เอา
โอเคฮะ
นะฮะ
ก็มาสนุกสนานที่หาปาร์ตี้กันเลยนะฮะจริงๆก็มาเล่นให้ใครเครียดเฉยๆนะครับเพื่อจะรื้อฟื้นมาร์สไรเดอร์แต่ละตัวว่ามันเป็นเช่นไรอะไรยังไงนะฮะ ก็ไปดูมาร์สไรเดอร์ริวคิมาก็แค่อยากเล่นนั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าไม่ตายทำไงอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะว่าทำยังไง เนื่องจากว่าจะเก็บข้อมูลความรู้เก็บเกี่ยวไว้เพื่อไว้ในเนื้อเรื่องนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
เขาไม่ขอตัว